เมื่อทั้งโรงเรียนมีแต่ฝูงซอมบี้ ภารกิจของยันจังคือต้องช่วยรุ่นพี่ให้ได้ ต้องหากระดาษพวกนั้นให้เจอแล้วก็ช่วยรุ่นพี่ให้ได้ว่าอุ้ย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 ตัวแรกมาแล้ว มันวิ่งเร็วมากเลยนะ ตอนแรกๆยังวิ่งวิ่งเร็วขนาดนี้ ตอนนี้วิ่งเร็วมาก โอ้โห เป็นฝูง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจง และในครั้งนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในเกม Zombie Apocalypse Mod นะคะ จาก Yandere Simulator เป็น mod นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาสร้างมาก็เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะคะ เราไม่เคยได้เล่นเลย ขอบอกเลยนะคะว่าเท่าที่ดูภาพเนี่ยคือเป็นโรงเรียนที่น่ากลัวมากๆเลยทีเดียว มาดูกันนะคะว่ารอบนี้อายาโนะจะสามารถหนีออกจากโรงเรียนนี้ได้ไหม และที่สำคัญรุ่นพี่จะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปช่วยเหลือรุ่นพี่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ กับโรงเรียนที่มีแต่ซอมบี้แล้วก็หายนะทั้งหลาย <laughs> ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยเสียงคำรามดังมาจากชมรมวิทยาศาสตร์ ไม่มีใครคิดมากอะไรจนกระทั่ง สิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่เหลือความเป็นคนออกมาจากห้อง พวกเขาจะกลายเป็นซอมบี้เมื่อนักเรียนถูกกัดโดยการทดลองที่ล้มเหลว คากะคูชาบอกเอาไว้ เขาสามารถหลบหนีได้ทันเวลา แต่สมาชิกในคลับของเขาไม่ได้โชคดีขนาดนั้น เมืองนี้อยู่ภายใต้การล็อกดาวน์ ทุกคนต่างหวาดกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ยกเว้นฉัน อายาโนะ ทุกคนได้หนีไปหมดแล้ว ในขณะที่ฉันซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้กำลังคิดหาวิธีเอาชีวิตรอด อย่างไรก็ตาม ชีวิตของฉันไม่ได้สำคัญที่สุด ฉันไม่รู้ว่ารุ่นพี่อยู่ที่ไหน หรือว่าเขาสามารถหนีไปได้ ฉันต้องตามหาเขาและปกป้องเขา แต่นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆนะเหรอ ฉันจะมีความสุขที่อยู่เคียงข้างเขาได้ยังไง ถ้าเราต้องอยู่ด้วยความหวาดกลัวตลอดเวลา เพราะซอมบี้พวกนั้น ฉันต้องหยุดเรื่องนี้ให้ได้ มันอาจจะยังเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ หรือฉันอาจจะยังคิดไม่ออก แต่ถ้าจะมีใครสักคนที่จะหยุดสิ่งนี้ได้ นั่นก็คือฉันเอง เดี๋ยวนะ นั่นอะไรอ่ะ นี่โน้ตจากคากะนี่ มันน่าจะมีกระจายอยู่ทั่วโรงเรียน ฉันต้องออกไปหามัน ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำให้ได้ หลังจากที่ฉันหาทางแล้วก็หลบหนีอยู่ที่นี่มาตั้งนาน ฉันต้องออกไปเผชิญหน้ากับความจริงแล้วสินะ ต้องหากระดาษพวกนั้นให้เจอแล้วก็ช่วยรุ่นพี่ให้ได้ อันนี้ โอ้โห ใช้อะไรได้มั่งไหมเนี่ย รู้สึกว่า อุ๊ย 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 ตัวแรกมาแล้ว อุ๊ย โอ้โห ตายเลย ไอตัวนี้คือไอตัวนักวิทยาศาสตร์ที่มันติดเชื้อนี่นา ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เอาใหม่ค่ะ ฉันว่านะ อย่างแรกที่ฉันต้องทำเนี่ยก็คือฉันต้องดูก่อนว่าฉันจะต้องหาของเพื่อมาใช้ป้องกันตัวเอง แต่ดูเหมือนว่ามีแค่โทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียวสินะ แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไปอะ เออ โทรศัพท์ก็เปิดไฟไม่ได้แฮะ ทุกๆกี่วิก็ไม่รู้ซอมบี้จะเกิดขึ้นมา โอเค ฉันเห็น quest ละ เราจะต้องออกไปตามหากระดาษแผ่นนั้นให้ได้นะคะ เพื่อที่จะทำยากำจัดซอมบี้ ฉันต้องหาส่วนผสมอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ เพื่อเอามาใช้ปรุงยาแล้วก็กำจัดซอมบี้ไปในตัวนะคะ ดูข้างบนก่อนสิมันมีอะไรไหม โอ๊ย ทำไมมุมกล้องมันชอบเปลี่ยนไปเอง ข้างบนรู้สึกว่าจะเป็นลานโล่งๆ ไม่มีคนที่มีชีวิตเหลือรอดอยู่เลยละมั้งเนี่ย ฉันคิดว่านะอย่างแรกเนี่ย ฉันว่าต้องไปที่ห้องวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามันเป็นห้องที่เกิดเหตุประหลาดขึ้นนะคะ ดูซิว่ามันจะมีกระดาษทิ้งไว้อยู่ไหม เอ๊ะ อ๋อ โต๊ะเลื่อนได้ ปิดซอมบี้ เอ๊ะ นี่ไงโน้ต สุดยอด ฉันเจอโน้ตแล้ว อันนี้โบรทอฉันใช้ไม่ได้แฮะ เก็บก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะ แล้วฉันจะออกจากตรงนี้ยังไงอะ เอ้า ประตูปิดเฉยเลย ดีนะข้างหน้ายังออกได้ เฮ้ย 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 ฉันได้โน้ตแล้วไงต่อ ฉันได้โน้ตแล้วไงต่อ มันมีซอมบี้วิ่งตามมา ว้าย เฮ้ย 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 อุ้ยตกใจหมด ตกใจหมด โอเค ฉันยังรอดอยู่ ทำไมแบบนี้มันมืดมากเลยนะเนี่ย มองอะไรแทบไม่เห็นเลย มีไฟฉายสักกระบอกหนึ่งไหม ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เรายังไหวอยู่ ฉันจะวิ่งลงมาข้างล่างก่อนแล้วกันนะ หวังว่าซอมบี้พวกนั้นเนี่ยจะยังไม่ตามมา เอ๊ะ เฮ้ย อยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เป็นฝูง
Two hours later.
โอเค ฉันได้ไฟฉายแล้ว หลังจากที่ฉันแบบว่า วิ่งจนรู้สึกว่าเซียนกับ map นี้เนี่ย ฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่าต้องทำอะไร อย่างแรกเลยนะคะ เราวิ่งออกมาปุ๊บเพื่อมาห้องวิทยาศาสตร์และเก็บแผ่นกระดาษ แล้วก็หยิบของที่จะเอาไปใช้ทำยากันซอมบี้หรือว่ายารักษาการติดเชื้อนะคะทุกคน แล้วก็วิ่งลงมาตรงนี้ต้องระวังซอมบี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วของต่างๆเนี่ยที่อยู่ตรงข้างทางอ่ะ ฉันสามารถผลักมันเพื่อขวางทางซอมบี้ได้นะคะ อืม โอเค เรายังไหวอยู่ เราวิ่งลงมาข้างล่างสุดนะคะ เพื่อมาที่ห้องครัว แล้วก็เก็บกระดาษ แล้วก็หยิบ นี่น้ำส้มออกมาปุ๊บเฮ้ยซอมบี้ตามมาด้วย โอเคค่ะ ยังไหวอยู่ อายโนะไหวค่ะ เพื่อผู้ชายเราเราทำได้อยู่แล้วนะคะทุกคน ต่อไปเนี่ย ถ้าดูตาม quest นะคะ ที่เราเล่นมามากกว่าสิบ สิบรอบ เราต้องมาที่ห้องน้ำหญิงเพื่อเอาแอลกอฮอล์หรือว่ายาทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ นี่ขวดนี้เลยหยิบมาปุ๊บวิ่งออกมาชึบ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  เอ่อ ตรงนี้คือส่วนหน้าโรงเรียนเราต้องออกทางด้านซ้ายมาก่อนปึ๊บ ออกด้านซ้ายเสร็จ อันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเราจะตกใจกับซอมบี้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าซอมบี้มันน่ากลัวมากเหลือเกิน ไปครับทุกคน เรายังไหวอยู่ เราจะต้องไปที่ต้นซากุระนะคะ ที่ปกติแล้วผู้หญิงจะใช้บอกรักรุ่นพี่ของเรานั่นเอง เพื่อจะไปหยิบของบางอย่างที่อยู่ตรงดอกไม้ตรงนั้นนะคะ จริงๆแล้วเขามี quest ให้เนี่ยแหละ คือ แจงแบบว่าเล่นจนรู้ทุกอย่างแล้วไงว่ามันจะต้องไปเอาอะไรก่อนอะไรหลังแล้วต้องเดินอะไรยังไง ซึ่งรอบนี้เนี่ยแจงคิดว่าเราน่าจะต้องผ่านแน่นอนนะคะทุกคน น่าจะเป็นการผ่านครั้งแรกเลยก็ว่าได้ อันนี้คือความมั่นใจล้วนๆนะคะ เราทำได้อยู่แล้ว เอ้ยโน้ต นั่นไง เราตามโน้ตไปนะคะ แล้วเราก็จะเจอของต่างๆที่ใช้ในการทำยาเพื่อรักษาอาการติดเชื้อซอมบี้นั่นเอง ใต้ต้นไม้หรือเปล่า เอ้ยนี่ไง ได้และดอกไม้ น่าจะเป็นดอกลิลลี่นะคะ ตาม quest ที่เขาให้มา แล้วเราก็จะต้องวิ่งกลับไป quest ต่อไปเนี่ยที่เขาให้เราทำก็คือเราจะต้องไปเอาส่วนผสมบางอย่างจากห้องพยาบาลนี่เลย เขาบอกว่า ห้องพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่ากลัว อ่ะโอ้ยอันดับต้นๆเลย เนี่ยเพราะว่ามันมีซอมบี้เยอะขนาดนี้ไง มันวิ่งเร็วมากเลยนะ ตอนแรกๆยังวิ่งวิ่งเร็วขนาดนี้ ตอนนี้วิ่งเร็วมาก โอ้โห เป็นฝูง อีกห้าวิจะ spawn ตัวที่สิบห้าขึ้นมา ล็อกล็อกหลบ ล็อกหลบ ยังไหวอยู่ วิ่งไปทางขวาหรือเปล่า อันนี้ห้องครัว โอ้โห ไม่ใช่ อันนี้ห้องคหกรรม ไม่ตายเหอะ เราวิ่งไปทางไหนวะเนี่ย ห้องนี้ยังไม่ใช่ ห้องนี้ห้องเรียน แล้วก็อันนี้หน้าโรงเรียนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราตรงไป เออ เอ้ย มีซอมบี้อยู่ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาเจอ นี่ไงห้องพยาบาล เก็บโน้ตครับผม แล้วก็เก็บนี่ยา <gasps> แล้วก็วิ่งขึ้นมาชั้นบนนะคะ ฉันรู้ รู้สึกว่าเล่นจนเซียนแล้วอะ ห้องต่อไปที่เราจะไปทำนะคะ ก็คือห้องที่เอาไว้ใช้ปรุงยา เขาเรียกว่าปรุงยาหรือเปล่า ห้องคล้ายๆห้องวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละ คือห้องนี้นั่นเอง แล้วก็เก็บนี่เบกกิ้งโซดานะคะ พร้อมกับมีโน้ตอยู่ข้างหลังห้องเรียบร้อย ไป ไปต่ออีกห้องหนึ่ง ตอนเนี้ยคือต้องบอกว่า อุ๊ย ตกใจหมด เมาส์สะบัด มีส่วนผสมครบทุกอย่างแล้ว เราต้องนำส่วนผสมนี้ไปปรุงยาแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เขาก็จะรวมยาทุกอย่างไว้ในหม้อนั้น แล้ววิ่งออกมาเพื่อที่จะ ทำการไปที่โรงยิมนะคะ ตาม quest ที่บอกไป โอ้โห เอาตรงๆนะ เกมนี้น่ากลัวเล่นยากมากๆนะคะ คือเจนต้องบอกก่อนเลยว่าเจนหยุดวิ่งไม่ได้จริงๆ เพราะว่าถ้าหยุดวิ่งเมื่อไหร่คือซอมบี้มากัดแน่นอน ไปครับผม โรงยิมอยู่ตรงไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งแบบนี้มืดมาก ถ้าไม่มีไฟฉายนะคือพัง จริงๆแล้วเขามี quest ให้ทำนะคะ ก็คือแบบว่าเราจะสามารถแบบไม่ใช้ไฟฉายก็ได้ หรือว่าไม่ใช้ของกีดขวางก็ได้ แต่ว่าแจงเล่นอันเนี้ยพูดตรงๆว่าเล่นจนเซียนแล้วจนแทบไม่ต้องใช้แบบว่าของกีดขวางเลยก็ได้นะคะ ก็คือแบบเล่นเอาไวเข้าไว้ก่อน และยอมรับเลยว่าเล่นมามากกว่า สิบตา ยี่สิบตาได้แล้วมั้ง รุ่นพี่คะ อายาโนะกำลังไปหานะคะ หวังว่ารุ่นพี่เนี่ยคงจะยังไม่ติดเชื้อ หนูจะช่วยรุ่นพี่ออกมาจากไอ้ฝูงซอมบี้พวกนั้นให้ได้เลย รุ่นพี่ ตอนนี้นะคะทุกคน อายาโนะรู้ว่ารุ่นพี่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่โรงยิมแน่นอนจากกระดาษที่เขาเขียนบอกไว้ โรงยิมก็คืออยู่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ รุ่นพี่ ฉันมาหาแล้ว เอาแล้วเริ่มแล้วสามสองหนึ่งฮึบโอ้โหซอมบี้มาแล้วสามตัวเรายิงไว้ก่อนเลยดักทางดักทางดักทางอื้ออื้ออื้อเข้ามาดิเข้ามาดิตายหมดเด้อยิงตายหมดเด้อเอาเอามามาโอ้โหเกิดขึ้นทีละสามตัวตอนนี้รู้สึกจะยังไม่ทันครึ่งหลอดเลยนะคะทุกคนเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเอ้าฉันแพ้ฉันไม่สามารถต่อสู้กับฝูงซอมบี้พวกนี้ได้พวกมันเข้ามาใกล้ฉันอย่างช้าๆพร้อมที่จะกินเนื้อของฉันฉันพยายามก้าวไปอย่างสิ้นหวังฉันวิ่งไปที่รั้วเพื่อปกป้องรุ่นพี่คิดว่าเราจะหนีไปทางอื่นได้แต่มันสายเกินไปรุ่นพี่ติดเชื้อและเขากำลังจะกลายเป็นพวกมันรุ่นพี่ติดเชื้อก่อนที่ฉันจะไปถึงโรงยิมด้วยซ้ำในขณะที่น้ำตาไหลอาบแก้มฉันหลับตายอมรับชะตากรรมปล่อยให้รักแท้ครอบงำฉันไม่มีใครจะมาพรากความสุขของเราไปได้จะไม่มีใครเอามันไปได้ทั้งนั้นสามสองหนึ่งรอบนี้นี่แหละฉันจะจัดการให้ได้หมดเลยเพื่อรุ่นพี่เพื่อผู้ชายของฉันเข้ามาดิใครจะไปรู้ว่ากระสุนมันมีแบบแค่นั้นแล้วคือจะบอกว่าแจงเล่นใหม่หมดเลยเพราะว่าเกมมันหลุดมันแคสแล้วมันก็ต้องเล่นใหม่อืออือโอ๊ยโอ๊ยโอเคยังเหลือสี่สิบ สามแปดนัดโอเคยังได้อยู่มาดิซอมบี้มาดิเข้ามาดิเออเออโอ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคใจเย็นใจร่มๆกระสุนมันจะตกตรงกับตัวสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหไปดูฉากจบกันเมื่อซอมบี้ตัวสุดท้ายร่วงลงพื้นฉันรับรู้ด้วยความโล่งใจว่าในที่สุดฉันและรุ่นพี่ก็ปลอดภัยด้วยความประหลาดใจรุ่นพี่ได้เข้ามากอดฉันและขอบคุณฉันที่ช่วยชีวิตของเขาไว้ถึงแม้ว่าเราอาจจะตกอยู่ในหายนะแต่ฉันก็ยังสามารถเอาชนะใจรักแท้เพียงรักเดียวของฉันได้เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการเล่น Yandere Simulator ที่เป็น mod ของซอมบี้ในครั้งนี้นะคะพูดได้ตรงๆเลยนะคะว่าเล่นยากเหมือนกันนะไม่ใช่ยากธรรมดายากมากด้วยเพราะว่าหนึ่งคือ map มันมืดและสองก็คือตอนแรกเนี่ยถามว่าจำทางได้ไหมเล่นบ่อยแล้วก็จำทางได้อยู่นะคะแต่ว่ามันมืดก็เลยมองไม่ค่อยเห็นอีกอย่างหนึ่งคือซอมบี้มัน spawn เกิดมาเรื่อยๆทำให้มันเป็นฝูงเยอะบางทีแบบว่าเจอฉากเจอมุมที่มันแบบอยู่ดีก็โผล่มาก็มีนะคะแบบ spawn แบบมาอยู่ใกล้ๆเลยก็มีก็ขนลุกอยู่เหมือนกันค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองไปเล่นกันดูนะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้ของจุ๊บแจงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาจุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้พลาดกันนะคะโหยรอบนี้ประทับใจมากเวอร์เพราะว่าแบบโดนรุ่นพี่กอดด้วยโอ๊ยเขินจังเลยอะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้ยในที่สุดจบสักที